สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม Pocket Boy V กันนะครับ Choro Q Adventure กันนะ ก็ เป็นเกมจากค่าย Hero Company นะครับทาคาร่าปี 2003 นะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าเกมเป็นยังไงนะครับ มีปุ่มรีเซ็ตด้วยนะ โอเค มา นี่มาแล้ว เปิดเสียงนี่ นี่เราวิ่งนี้ครับ กระโดด กระโดดเก็บเหรียญไหม กระโดดข้ามได้ครับ เฮ้ย อ้าว ไม่ทัน อันนี้เป็นเหรียญนะคะแนน เฮ้ย กระโดด2ชั้นได้ นี่คืออะไรไม่รู้ เก็บแต้ม เก็บแต้ม คะแนนกระชูดเลยครับ เพลงหมดแล้วเนี่ย นี่ผมก็โดดเก็บของรัวๆ นี่เก็บแต้ม เก็บแต้ม เอ้ย เอ้ย โดน อ๋อพลาดโดน อ้าว โดนอีกแล้ว แพ้เลย ได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย100 กว่าแต้มนะครับ ก็เกมประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Choro Q ก็คือเป็นเกมขับวิ่งเก็บอุปกรณ์เก็บเนี่ยเก็บไอ้อะไรนะ เงินป่ะผมมองไม่เห็นนะดูดิซูมๆนี่ เหมือนเป็นเงินนะครับ ก็กระโดดเก็บถุงเงินเห็นไหมมีถุงเงินลอยไปลอยมาแล้วเก็บเงินไปแล้วก็ ตัวของหินให้กระโดดหลบหรือค้างคาวอะไรเงี้ยครับมาอีกสักรอบมา ผมจะแบบใกล้ๆเลยตอนนี้ อ้าวโอ้โหจะหลบยังไงอะมาทั้งคู่อย่างนี้ อ้าว ลืม มาแล้วช่วงโบนัส อือฮึ อือฮึเข้าบินมาบินมา เอาจริงเกมใช้สมาธิก่อนที่คิดแล้วเนี่ยเอามาบนได้อีกแล้ว อย่าไปกลัวอย่าไปกลัววิ่งยาวๆเพลงหมดแล้ว เดี๋ยวบินอีกแล้วเดี๋ยวผมเข้าโหมด3ไม่แน่เลยตอนนี้คือ เยียวยาวๆเข้ายาวๆครับถ้าไม่พลาดก็ยาวๆฮะ คือขอให้ไอตัวของค้างคาวกับหินมันไม่มาพร้อมกันอะ ไม่ใช่ปัญหาเลยตรงนี้ เกือบ เพลงมาอีกรอบทีแล้ว เตือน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 เร็วๆ กี่คะแนนแล้วเนี่ยตอนนี้500แล้วป่ะ พอดีผมเป็นอยู่ใต้เงาพอดีบอกอ้าวตาย เอาจะมองคะแนนภาพไปหน่อยครับจบแล้วครับได้กี่คะแนนผมขอดูนิดนึงนะ ดูไม่ออกคะแนนเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> แต่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Choro Q Adventure ครับก็เป็นเกมที่สนุกดีนะเล่นเพลินๆวิ่งไปเรื่อยๆครับแล้วก็เก็บของถึงปุ๊บก็มีโบนัสวิ่งนะครับประมาณนี้นะถือเป็นเกมเครื่องเล็กนะครับที่สนุกนะแล้วก็เล่นเพลินๆได้นะครับความเร็วนี่ก็ เป็นเฟรมแบบ ช้าๆเนาะแต่เอาจริงแล้วเนี่ย เกมเร็วกว่าที่คิดนะคือเราต้องจับใส่จังหวะแบบเดินขึ้นหน้าถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมด้วยนะไม่ใช่แบบวันดีคืนดีจะแบบอยู่หลังสุดตลอดไม่ได้เพราะบางทีผีไอตัวค้างคาวมันมาพอดีกันจังหวะนะ เนี่ยเราสุดได้แค่ตรงเนี้ยตำแหน่ง อ้าวสุดแล้วไม่ได้ เราสุดแค่ตรงนี้ครับแล้วกระโดดไม่ได้ตรงเนี้ยอยู่เนี่ยกระโดดไม่ได้ด้วยนะ อ้าวตายโดนค้างคาวพุ่งมาพอดี ผมกำลังสงสัยว่าไอ้ตัวขึ้นลงมันมีผลยังไง หรือเติมเพิ่มความเร็วได้ไหมขึ้นกับลงตรงเนี้ย หรือมันไม่มีอะไรครับ เก็บเงินรัวเลย อ้าวตาย ประมาณนี้นะ ตายได้กี่คะแนนเนี่ย300กว่า โดยไอเทมนี้มีอะไรบ้างนะ มีหินที่มันเป็นหินนะผมว่าไม่ใช่เงินนะเนี่ย เก็บหินหรือเปล่าวะ เนี่ย ก้อนหินหรือเพชรนะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Choro Q Adventure นะ จริงๆแล้วก็ พูดแล้ว2รอบว่ามันก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ามีซีรีส์อื่นอีกเปล่าผมไม่ได้ตามเก็บนะ อันนี้ก็เพื่อนผมส่งมาให้รีวิวนะครับ สนุกดีนะ เล่นเพลินๆได้นะครับสำหรับใครที่เป็น คนสายเก็บ Pocket Game นะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่น่าเก็บมากๆ Choro Q เนี่ยแบรนด์นี้ผมเล่นตั้งแต่เด็กเลยนะ แล้วก็ชอบมากๆด้วยสำหรับรถจิ๋วคันเล็กแล้ววิ่งสนุกมากๆ สมัยก่อนเล่นกับน้องบ่อยนะครับ แต่พอมา port แบบนี้ก็สนุกอีกแบบหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวเกมอะไรนะ ขอเชิญชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าเป็นกำลังใจสุดๆก็ กดสมัครสมาชิกให้ด้วยครับ บ๊ายบาย